สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำโฟมล้างรถนะครับ เป็นโฟม kokla นะครับ Car Wash Foam Clean นะครับ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับล้างรถนะครับ ได้ทุกรุ่นนะครับ มันจะเป็นโฟม วิธีใช้ก็ ผสมน้ำครับ ตัวนี้ต้องผสมน้ำไม่งั้นมันจะเหนียว หรือใครมีเครื่องฉีดน้ำแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็พ่นได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้ผมใส่กระปุกเอานะครับ นี่ใส่ขวด มาครับ มาลองเทสดู เขย่าก่อนนะครับ ฉีดเลยครับ มันจะล้างฝุ่นล้างคราบ สกปรกออกนะครับ นี่นะครับ เริ่มกัดออกแล้ว ดูครับ หรือเราจะใช้ผ้าก็ได้นะครับ ใช้ผ้าล้างเลย ไม่ต้องฉีด เอาที่เราสะดวกนะครับ นี่นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยก็พ่นได้เลย มันไม่กัดสีนะครับ แต่มันจะลื่น เพราะว่ามันเป็นโฟม เนี่ยครับ เป็นคราบนี้เราก็พ่นได้ พ่นพ่นพ่นไปเลย อันนี้ผมสาธิตเฉยๆนะครับ ปกติผมจะ ใช้ผ้าถูเลย เนี่ย เดี๋ยวมาลองเอาน้ำล้างนะครับ สะอาดกิ๊กเลยครับเนี่ย ถ้าใครชอบความรวดเร็วนี่ผมแนะนำใช้ผสมน้ำแล้วก็ใช้ผ้าถูเลยนะครับ แต่ตัวนี้ผมรีวิวคืออยากให้รู้ว่ามันออกจริงๆนะครับ พ่นไปเลยอย่างเงี้ย ดูครับ มันจะเริ่มกัดกัดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ถ้าเราใช้ผ้านี่ เราจะถูได้เร็วนะครับ แล้วมันก็จะออกเหมือนเดิม ไม่กัดผิวเนื้อเราด้วยนะครับ เนี่ยอย่างล้ออย่างงี้พ่นเลย ดูครับนี่ ไม่กัดสีนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์หรือ ทักแชทส่วนตัวมาได้นะครับ มีจำหน่ายนะครับ ของมีเยอะเลยครับตอนนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากติดตามช่อง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่งด้วยนะครับ